สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพ มาแล้วค่ะ ช่องหวยลาวกระติ๊บน้อยเทวดามาแล้ว งวดที่แล้วก็เข้าค่ะ เข้าเลขล่างนะคะ 81 ของหวยลาวพัฒนา ช่องหวยลาวกระติ๊บน้อยเทวดา <coughs> มื้อนี้เฮาก็มาอัปเดตกันต่อเด้อค่ะ งวดวันที่ 6 เมษายน 2565 หวยลาวพัฒนา ช่องหวยลาว หวยลาวกระติ๊บน้อยเทวดา เฮามาลุ้นกันต่อเนาะ งวดที่แล้วเข้าค่ะ 81 ล่าง แฮ่งตอนนั้นบ่ทันได้มั่นใจเท่าใด ก็เลยบ่กล้าลงคลิป งวดนี้ลองเบิ่งเด้อค่ะ ว่าสิตรงกับท่านผู้ชมบ่ เฮามาลุ้นกันต่อ สำหรับหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 6 เมษายน 2565 หวยลาวพัฒนาเนาะ มี 10 ค่ะ 11 55 15 50 เดี๋ยวเด้อค่ะ คิดก่อน <laughs> เดี๋ยวเด้อ 10 11 55 15 50 หวยลาวพัฒนา มีเท่านี้ว่าติ มันต้องมีอีกคู่หนึ่ง 10 11 55 15 50 ลุ้นกันเบิ่งเนาะ หวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 6 เมษายน 2565 เอาเท่านี้ก่อนก็ได้ค่ะ เอาเท่านี้ละ บ่ต้องเอาหลายโต ช่องหวยไทยมุจลินว่าหั่น เลขของไทยก็เข้าเด้อค่ะ เข้าเลข 10 เด้อ หวยลาวพัฒนานี่ งวดที่ผ่านมาวันจันทร์ที่ออกไปวันที่ 4 นะคะ ออก 81 ทางช่องก็ได้อยู่ค่ะ มีโชคมีลาภนำเขาเจ้าอยู่ ก็งวดนี้เอามาเสนอให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ ว่าหากมันตรงกันจั่งใด เป็นอีกแนวทางหนึ่งเนาะจ้า สิได้มา 10 เด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ 10 เด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆ น้องๆ ท่านผู้ชม 10 11 จ้า <coughs> 11 เด้อ ขออภัยเด้อค่ะ 11 แล้วก็ 55 เด้อจ้า 55 15 จ้า 15 50 อันนี้เป็นเลขหวย หวยลาวพัฒนาเด้อ หวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนาของเฮาสิอยู่ช่องกระติ๊บน้อยเทวดาจ้า ก็นี่ล่ะจ้า ช่องกระติ๊บน้อย ช่องกระติ๊บน้อยเทวดา <coughs> โอ้ย ขออภัยเด้อค่ะท่านผู้ชม ช่องกระติ๊บน้อยเทวดานี่ ว่างหันกับเข้าเด้อค่ะ ออก 81 ของหวยลาวพัฒนา แต่ว่าย้านบ่เข้าเลยบ่กล้าลงคลิป อู้ย คันแม่นตัดสินใจลงให้ท่านผู้ชมก็สิพากันถืกนำกันอยู่ แต่ว่าเจ้าของช่องนี่ถืกค่ะ ถืก 81 ว่างหัน 81 เลขล่างของหวยลาวพัฒนา มื้อนี้ก็มาอัปเดตกันต่อเนาะ ของงวดประจำวันที่ 6 เมษายนจ้า คันโชคหมานจั่งใดกะ เฮาสิได้มีความสุข ถูกหวยมีโชคนำกันเนาะ หวยลาวกระติ๊บน้อยเทวดาเด้อ หวยลาว หวยลาวกระติ๊บน้อยเทวดา ห่างหายกันไปโดนจ้า ทีนี้สิเริ่มเฮ็ดคลิปหวยลาวพัฒนาออกมาเรื่อยๆ เด้อ ส่วนหวยไทยสิเป็นหวยไทยมุจลินเด้อค่ะ ติดตามได้ อันนี้สำหรับหวยลาวโดยตรงค่ะ คันสำหรับหวยไทยก็สิออกมา ของหวยไทยจะประจำวันที่ 1 กับวันที่ 16 อันนี้สิเป็นเกี่ยวกับหวยลาวค่ะ หวยลาวสิเป็นช่องหวยลาวกระติ๊บน้อยเทวดาเด้อ จำไว้เด้อค่ะ ช่องหวยลาวกระติ๊บน้อยค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านเด้อ มีโชคมีลาภเด้อค่ะ มื้อแลงนี้ รับทรัพย์กันเต็มเต็มทุกท่านเด้อ นี่ค่ะ เอาเลขมาฝาก คันหาจั่งใดก็ให้โชคให้หมานนำกัน ให้ร่ำๆ รวยๆ สิได้มีเงินสร้างบุญสร้างกุศลต่อไป อย่าลืมเด้อ คันหาแม่นโชคหมานจั่งใดก็ให้กุศล ก็ขออธิษฐานให้เทวดาที่ว่าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภของช่องหวยลาวกระติ๊บน้อยเทวดาเด้อ ให้เทวดาเพิ่นเด้อ คันว่าหาโชคนำกันเนาะ คันสิทำบุญไสก็ทำโลดเด้อค่ะ คันสิว่ามันได้โชคได้หมานก็ขอให้อธิษฐานให้เทวดาที่ว่าเพิ่นมาซอยเหลือให้โชคให้ลาภของช่องหวยลาว หวยลาวกระติ๊บน้อยเทวดาเด้อ อันนี้สิเป็นเลขหวยลาวพัฒนาเด้อค่ะ ที่มานำเสนอในมื้อนี้ ประจำวันที่ 6 เมษายนค่ะ ท่านผู้ชม 6 เมษายนเด้อ 65 ปี 2565 6 เมษายน ปี 2565 ก็สิมี 10 จ้าท่านผู้ชม มี 11 มี 55 เด้อ 10 นี่ค่ะ 10 11 ค่ะ 55 55 เด้อ แล้วก็ 15 50 จ้าท่านผู้ชม สำหรับแลงนี้เนาะ หวยลาวพัฒนาประจำวันที่ 6 เมษายน ช่องนี้จำไว้เด้อท่านผู้ชม สิเป็นช่องหวยลาวกระติ๊บน้อยเทวดา หวยลาวนะคะ ส่วนที่ว่าอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นช่องหวยไทยมุจลิน นี่สิเป็นสำหรับเลขไทยเด้อ อันนี้สำหรับเลขลาวเด้อค่ะ อันนี้สำหรับเลขลาว มื้อนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านเด้อ เอฟซีทั้งหลายทุกท่าน ให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง มีโชคมีลาภกันถ้วนๆ หน้าเด้อค่ะ มีความสุขหลายๆ เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ